รู้ไหมว่าจุดที่แพงที่สุดในสีลมเนี่ย ตอนเนี้ยเขามีสวนลอยฟ้า เจ็ด ไร่ที่ใหญ่สุดในไทย ที่รวมแบบ all in one ที่มีทั้งห้าง โรงแรม คอนโด ได้ครบในที่เดียว แล้วก็ที่เนี่ยครับ ก็คือ DusitCentralPark โดยตรงเนี้ยเมื่อก่อนน่ะก็เป็นโรงแรมดุสิตธานีที่กว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือสัญลักษณ์ของความหรูหราของกรุงเทพมากว่าครึ่งทศวรรษ โดยวันนี้ตรงเนี้ยถูกแทนที่ด้วยโปรเจกต์มูลค่ากว่า สี่หมื่นหกพัน ล้าน ที่เป็นการจับมือระหว่าง สอง ยักษ์ใหญ่ดุสิตและ ซี พี เอ็น ภายใต้ชื่อบริษัทชื่อว่าวิมานสุริยา แล้ว DusitCentralPark แตกต่างจาก Mixed Use อื่นๆ ยังไงบ้าง หลักๆก็มี สี่ อย่างนี้ครับ อย่างแรกที่เนี่ยเขาเปลี่ยนจากโรงแรมอย่างเดียวสู่ ห้า ฟังก์ชันหลักในที่เดียว ก็คือมีโรงแรมดุสิตเวอร์ชันใหม่ที่มี สามสิบเก้า ชั้น คอนโดหรู สอง แบรนด์ มีเซ็นทรัลพาร์คออฟฟิศที่เป็นออฟฟิศเกรด A มีห้างเซ็นทรัลพาร์คที่มีขนาดใหญ่ แปดหมื่น ตารางเมตร มี roof park และ Public Realm ที่เชื่อมสวนลุมไปเลยข้อ สอง เรื่องการวางแปลนที่เนี่ยเขาก็ดีไซน์เป็นแปลนเปิดแบบไม่ขังคนไว้ข้างในทำให้ตรงนี้สามารถเชื่อมทั้ง เอ็ม อาร์ ที สีลม แล้วก็ บี ที เอส ศาลาแดง รวมทั้งเดินรอบๆได้อย่างคล่องตัว สาม ที่เนี่ยเขาตั้งเป้าใหญ่เขาต้องการ benchmark ตัวเองให้เป็นแลนด์มาร์คระดับโลก ที่เทียบเคียงกับ Marina One สิงคโปร์แล้วก็ Hudson Yards ของนิวยอร์ก ข้อ สี่ ที่เนี่ยก็เป็นการร่วมมือของ สอง ยักษ์ใหญ่ที่เป็นที่สุดของประเทศไทย อย่างดุสิตที่เป็นที่สุดของโรงแรมหรู แล้วก็ ซี พี เอ็น ที่เป็นที่สุดของห้างชั้นนำ โดย location ของที่เนี่ยก็ไม่ใช่แค่ติดรถไฟฟ้า แต่ตรงเนี้ยมันคือจุด interchange ที่เป็น บี ที เอส ศาลาแดง แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที สีลม ที่เรียกว่าเชื่อมทุกย่านเศรษฐกิจจริงๆ ทั้งฝั่งเยาวราชหัวลำโพง จุฬาสามย่าน แล้วก็สาทรวิทยุ และที่สำคัญที่เนี่ยก็เป็นทำเลที่ติดสวนลุม ซึ่งทำให้ที่เนี่ยเหมือนเป็นเซ็นทรัลพาร์คของฝั่งนิวยอร์กที่ดึงดูดทั้งบริษัทระดับโลก คนเมือง แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เป็น High Spender โดยปัจจุบันตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ ทั้งห้างทั้งโรงแรม ถ้าใครยังไม่เคยไปก็อยากให้ลองเข้ามาเดินเล่นกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง